สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าโทนสองตะโกสามตะโกลายโบราณนะคะสนใจลายเบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้า สองตะโกนะคะเชิงแดงแล้วก็ลายเชิงนะคะเป็นลายโบราณแบบนี้นะคะเชิงแดงบนค่ะ อันนี้โทนม่วงนะคะออกน้ำเงินเข้มๆนะคะเชิงแบบนี้ค่ะเชิงแดงด้วยเป็นผ้าลายโบราณนะคะและประยุกต์สีค่ะคล้ายอันลูนซีมนะคะนี่ ทำเจือยแบบนี้นะคะริมแบบนี้ เป็นผ้าสองตะโกลายเชิงนะคะ ผ้าสองตะโกค่ะ สนใจทักมานะคะราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้มาราคาเบาๆนะคะผ้าไหมสวยๆราคาเบาๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ออกลาย มีเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เชิงแดงด้านบนนะคะชายผ้านะคะ ริมแบบนี้นะคะเชิงล่างค่ะเป็นแบบนี้ เป็นผ้าสองตะโกนะคะ ตระกูลอันลูนซีมนะคะนี่ค่ะ เป็นผ้าเครือสมอด้วยค่ะ เครือสมอลายเชิงนะคะนี่แบบนี้เลย ท่านใดสนใจนะคะผ้าไหมสวยๆค่ะ ลายเชิงนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปนะคะเป็นผ้าลายน้ำไหลน้องสาวทอนะคะ เป็นผ้าสามตะโกทอแบบนี้ค่ะสสีแดงนี่จะเป็นไหมบ้านนะคะผสมไหมจุนลาย อ่า โฮลนะคะแล้วก็ผสมกับลาย ดอกพิกุลนะคะนี่ค่ะโฮมัดขาวนะคะ ผสมสองลายนะคะสามลายแบบนี้ ทอไหมขั้นด้วยค่ะ ไหมขั้นไหมควบนะคะ ให้เกิดลายสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นผ้าสามตะโกลายโบราณแต่จับมาผสมกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำไหลนะคะ สวยๆค่ะ สนใจทักมานะคะ สองพัน บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าลายโบราณพื้นนี้น้องสาวทอนะคะ อย่าลืมอุดหนุนค่าเทอมเด็กๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่าเทอมเด็กค่ะ หลานๆเรียนกันนะคะ ผืนต่อไปค่ะ น้องสาวทออีกผืนหนึ่ง วันนี้ผ้าน้องสาวทอมาหลายผืนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ลายสายฝนผสมโฮลนะคะ ไหมขั้นแล้วก็ไหมควบนะคะ นี่ค่ะลายแบบนี้นะคะ สลับกันแบบนี้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ อีกด้านนะคะ นี่ค่ะทอสลับกันสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อาจจะเข้มกว่านิดนึง แต่ก็สวยค่ะ ทอสลับได้สวย สนใจทักมานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ผ้าน้องสาวทอนะคะ ช่วยค่าเทอมหลานๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่าเทอมค่ะ ค่าเทอมเด็กๆ ผืนต่อไปค่ะ เป็นโฮลนะคะ ผืนนี้สวยเหมือนอีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้โฮลกับลายดอกพิกุลนะคะ ทอสลับกันสวยนะคะ เล่นลายได้สวยอีกผืนหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นโฮลนะคะ สลับกับลายดอกพิกุลนะคะ เล่นลายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ผืนนี้สวยนะคะ อีกผืนหนึ่ง น้องสาวทอนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยมากเลยค่ะ เรียบหรูดูดีนะคะ ลายผสมกันนะคะ เป็นลายน้ำไหลตั้งใจทำค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้เป็นโฮลค่ะ โฮลแบบนี้นะคะ ผืนนี้โฮลเต็มผืนค่ะ นี่ค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะ โฮลสามตะกอนะคะ สนใจทักมาค่ะ สองพัน บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ โฮลนี้สวยนะคะ คล้ายๆโฮลปะเตือดเลยค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ